เวลาเรียกคนรักที่นี่เขาจะใช้มากกว่าคำว่าที่รัก เราอาจจะรู้แค่คำว่าฮาบีบีใช่ไหม อยู่ในนิยายยังไงไม่รู้เพราะมันหวานจนมดยังจะต้องตาย ยิ่งช่วงสอบนี่เจอบ่อยมากเลยว่าฟะกะกัลลอฮ์ยาคีทำให้สำเร็จเร็วเป็นเสน่ห์สุดๆ
แต่เขาไม่พูดต่อหน้าใครให้ใครได้ยินหรอกเพราะว่าเขาไม่ชอบหวานต่อหน้าใคร อย่างที่ทุกคนรู้กันนะครับว่าอียิปต์มีชื่อเต็มว่าสาธารณรัฐอาหรับอียิปต์ Arab Republic of Egypt جمهورية مصر العربية
ฉะนั้นภาษาทางการที่เขาใช้กันก็คือภาษาอาหรับ ทีนี้มันจะมีสิ่งหนึ่งที่เป็นเสน่ห์มากของคนที่นี้ ซึ่งผมไม่เคยรู้มาก่อน ถึงแม้จะเรียนภาษาอาหรับมานานก่อนที่จะมาอียิปต์เองก็ตาม สิ่งนั้นก็คือ
لاحظت أنه في مصر لما انتهينا من الكلام أو من المحادثة حتى على التليفون أو مقابلة شخصية كده
مم. مم.
في دائما الدعاء.
هذا يعني الكلام الدارج في لهجتنا يعني.
صح.
نعم، تجده يعني على ألسن الجميع هنا يعني.
การพูดอวยพรให้แก่กันในแทบทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะเป็นการจากลาอ่านหนังสือสอบไฟไหม้อะไรก็แล้วแต่จะมีคำที่ใช้เฉพาะที่ใช้กับสถานการณ์นั้นๆ วันนี้ผมจะมายกตัวอย่างเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับคำเหล่านี้ว่ามันมีเสน่ห์แค่ไหน
จนผมเองก็นึกไม่ออกว่าถ้าเป็นภาษาเราเราจะพูดยังไงดี ในแบบที่เขาพูด
عايز حاجة แปลตามตัวก็คือเอาอะไรอีกไหมเขามักจะใช้กันในตอนที่คุยอะไรกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ไม่ว่าจะเป็นการคุยต่อหน้าหรือเป็นการคุยในโทรศัพท์ก็ตาม แล้วอีกฝ่ายก็จะตอบกลับมาว่า
شكرا، بارك الله فيك.
ซึ่งแปลตามตัวก็คือขอบคุณขอพระเจ้าประทานความจำเริญแก่ท่านด้วย
ตรงคำว่าบารักัลลอฮุฟิกขอพระเจ้าทรงประทานความจำเริญแก่ท่านด้วย ตรงเนี้ยถ้าเป็นภาษาบ้านเราผมว่าเขาไม่พูดกัน พี่น้องคนไหนที่เป็นพุทธก็อาจจะพอเข้าใจได้ แต่พี่น้องมุสลิมเอง ผมว่าเขาก็ไม่น่าจะพูดกันแบบนี้ในชีวิตประจำวัน อย่างสมมติภาษามาลายู3จังหวัดภาคใต้ สมมติว่าเวลาคุยเสร็จบารักัลลอฮุฟิกในภาษาอาหรับ ถ้าเป็นภาษามาลายูก็โอ้วิตุไฮวิบรกะเดโม <laughs> ตะเกเจวะโซเบเด
ตรงคำว่าعايز حاجةเอาอะไรอีกไหมผมว่าน่าจะมีคนพูดอยู่ในภาษาบ้านเราแต่บารักัลลอฮุฟิกร็อบบุนัยบาริกฟิกขอพระเจ้าประทานความจำเริญให้แก่ท่านคำคำนี้ผมไม่แน่ใจว่าเราจะสามารถใช้ได้ในชีวิตประจำวันหรือเปล่าวะฟะกะกัลลอฮ์แปลว่าขอพระเจ้าประทานความสำเร็จให้มุสลิมบ้านเราน่าจะเคยได้ยินคำว่าบิตตอฟิกวันนะญะห์ที่แปลโดยรวมก็คือขอให้ทำให้สำเร็จแต่ที่อียิปต์เขาใช้คำว่าวะฟะกะกัลลอฮ์มากกว่าเขาไม่ใช้บิตตอฟิกวันนะญะห์ที่เป็นรูปแบบตายตัวที่เราใช้กันบิตตอฟิกวันนะญะห์เขาไม่ค่อยจะใช้กันส่วนใหญ่เขาจะใช้วะฟะกะกัลลอฮ์มากกว่า
انتهيت من المذاكرة؟
نعم انتهيت.
وفقك الله.
ยิ่งช่วงสอบนี่เจอบ่อยมากเลยว่าฟะกะกัลลอฮ์ยาคีทำให้สำเร็จเร็วเป็นเสน่ห์สุดๆ
ربنا يخليك แปลตามตัวก็คือให้อยู่ไปตลอด สมัยที่ผมเรียนภาษาที่สถาบันภาษา ครูจะบอกว่าคำคำนี้ถ้าแปลตามตัวจริงๆ มันจะแปลว่าให้เป็นอมตะ ซึ่งมันผิด เพราะว่าไม่มีใครเป็นอมตะนอกจากอัลลอฮ์เท่านั้น ในการอวยพร เราจึงแปลว่าขอให้ดีแบบนี้ไปตลอด
ซึ่งคำนี้สามารถบอกได้กับทุกคนเลยربنا يخليك บอกได้กับทุกคนเลยใครเข้ามาก็บอกเลยربنا يخليك ربنا يخليك
เวลาเจอภัยพิบัติอุบัติเหตุสิ่งที่เป็นภัยทั้งหลาย คนอียิปต์เขาจะพูดคำนี้ยารับซัตรุกยารับสตุรอะลัยนะซึ่งแปลว่าขอพระเจ้าปกป้องเราด้วย
إذا حدث أمامك حادث يعني أو حريق مثلا أو أي شيء، تقول يا رب سترك، تمام، يعني يا رب استرنا، يا رب، يا رب حافظ علينا، هكذا يعني.
เราจะคุ้นเคยกับคำว่าวัลอียาซุบิลละห์หรืออะอูซุบิลลาฮิมินซาลิกมากกว่า แต่จริงๆเขาก็ใช้ทั้งคู่นะยารับซัตรุกร็อบนายัสตุรอะลัยนะยารับเขาใช้กันทั้งคู่ แต่เราไม่ค่อยได้ยินคำว่ายารับซัตรุกหรือยารับสตุรอะลัยนะก็เลยเอามาแบ่งปันกัน เวลาเรียกคนรักที่นี่เขาจะใช้มากกว่าคำว่าที่รัก เราอาจจะรู้แค่คำว่าฮาบีบีใช่ไหมที่แปลว่าที่รัก แต่ที่นี่เขาจะมีคำอีกหลากหลาย และจริง ๆ แล้วคำว่าฮาบีบีเนี่ยไม่ได้ใช้กับคนรักเท่านั้น แต่ฮาบีบีเนี่ยสามารถใช้ได้กับทุกคนเลยสมมติว่าคนมาเราเรียกเขาได้เลยว่าฮาบีบีฮาบีบี ตอนมาอียิปต์แรกๆก็ตกใจทำไมเรียกเราที่รักคิดอะไรกับเราปะเนี่ย เพิ่งมารู้ภายหลังว่าเขาใช้กันทั่วไป ไม่ได้คิดอะไรเลย ทุกคนเราสามารถเรียกเขาได้หมดฮาบีบีฮาบีบีแล้วคำที่เขาใช้เรียกคนรักจริงๆคืออะไรล่ะ ยากัลบีหัวใจของฉัน หรือตามสำเนียงอียิปต์ก็คือยาอัลบีแต่มันจะมีตอนสมัยเรียนภาษาคนแอฟริกาสำเนียงเขาจะออกเสียงกอฟไม่ได้ก็เลยกลายเป็นยากัลบีซึ่งแปลว่าอีกอย่างก็คือหมาของฉัน มีสองสำเนียงที่เราสามารถใช้ได้ก็คือยากัลบีสำเนียงกลาง แล้วก็สำเนียงอียิปต์ยาอัลบีหัวใจของฉัน อีกคำที่เขาใช้กันก็คือยารูฮีแปลว่าจิตวิญญาณของฉันโหอันนี้เหมือนนิยายเลย แต่เขาใช้กันจริงๆนะแต่เขาไม่พูดต่อหน้าใครให้ใครได้ยินหรอกเพราะว่าเขาไม่ชอบหวานต่อหน้าใคร และคำสุดท้ายที่อยากจะบอกในวันนี้ก็คือยากุรตไอนีแก้วตาดวงใจของฉัน โหคำนี้ยิ่งไปใหญ่เลยเพราะว่าเหมือนอยู่ในนิยายยังไงไม่รู้เพราะมันหวานจนมดยังจะต้องตายซึ่งเรามักจะไม่ค่อยได้ยินคำนี้เขาพูดกันต่อหน้าเราเพราะว่าเขาหวานกันสองคนเนี่ยเขาไม่ค่อยหวานต่อหน้าเราซึ่งการหวานต่อหน้าคนอื่นมันเป็นสิ่งที่ไม่ค่อยดีด้วยมั้งอย่างหนึ่งแล้วก็ไม่อยากทำร้ายคนโสดด้วยมั้งน่าจะเป็นไปได้ที่เขาไม่เรียกต่อหน้าเราว่ายากุรตไอนีแก้วตาดวงใจของฉันฉะนั้นคำนี้เป็นคำที่ลึกซึ้งมากก็แปลว่าแก้วตาดวงใจของฉันก็คือแบบรักกันสุดๆ เอาละนี่ก็เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆที่ผมเอามาฝากหวังว่าจะชอบกันลองเอาไปประยุกต์ใช้ดูได้ยังไงก็ลองคอมเมนต์มาได้บารักัลลอฮุฟีกุม วัสสลาม
إذا أعجبكم هذا البرنامج لا تنسوا الاشتراك والضغط على زر أعجبني. شكرا لكم.
شكرا. مع السلامة.
مع السلامة.